สมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครูโรงเรียนสัตหีบ ร่วมทอดผ้าป่าการศึกษากว่า ห้าแสนหกหมื่น บาท วันนี้ที่โรงเรียนสัตหีบ เขตฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือโทบรรจบโพแดง นายกสมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครู โรงเรียนสัตหีบ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสมทบทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนนาฏศิลป์ โรงอาหาร ห้องน้ำ และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสัตหีบ โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรคุณากร รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี และเจ้าอาวาสวัดสัตหีบหรือวัดหลวงปู่อี มอบหมายให้พระครูวิสารสุตากร เจ้าคณะอำเภอสัตหีบ เจ้าอาวาสวัดช่องแสมสาร เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ มีเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส และหัวหน้าที่พักสงฆ์ในพื้นที่สัตหีบ คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครู โรงเรียนสัตหีบ เครือข่ายครูและนักเรียนโรงเรียนสัตหีบ ชมรมภริยาทหารเรือในพื้นที่สัตหีบอาทิ ชมรมภริยากองเรือยุทธการ ชมรมภริยาทัพเรือภาคที่หนึ่ง ชมรมภริยาฐานทัพเรือสัตหีบ ชมรมภริยานาวิกโยธิน ชมรมภริยากรมสรรพาวุธทหารเรือ ชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เข้าร่วมในพิธี และสนับสนุนอาหารเครื่องดื่ม ตลอดจนคณะนายทหาร ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้ปกครองนักเรียน เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก พลเรือโทบรรจบโพแดงประธานในพิธีกล่าวขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าการศึกษารวมทั้งขอบใจคณะครูนักเรียนทุกคน และขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้จงคุ้มครอง อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการ มีความมั่นคงในชีวิต ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปสำหรับปัจจัยที่ได้จากการร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสมทบทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนนาฏศิลป์ โรงอาหารห้องน้ำ และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสัตหีบเบื้องต้น เป็นจำนวนเงิน ห้าแสนหกหมื่น บาท มอบให้กับโรงเรียนสัตหีบ โดยผู้อำนวยการพัฒนันโกศยกานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบเขตฐานทัพเรือสัตหีบ และผู้อำนวยการเพชราพรยศศักดา ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการ เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน